บริษัทรถไฟญี่ปุ่นเตรียมใช้กระจกแปลภาษาในห้องจำหน่ายตั๋ว นี่เป็นข่าวที่ เอามาพูดคุยกับ เพื่อนๆนะครับ เป็น ข่าวที่ถือว่าเป็นเรื่องการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีของ ญี่ปุ่น ก็ถือว่าล้ำไปอีกขั้นนะฮะ สถานีรถไฟญี่ปุ่น เตรียมนำร่องใช้ระบบแปลภาษาบนกระจกห้องจำหน่ายตั๋วโดยสาร เพื่ออำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยวต่างชาติ บริษัทรถไฟเซบุของญี่ปุ่นนะครับได้เปิดเผยว่าเตรียมวางแผนติดตั้งอุปกรณ์ล่ามแปลภาษาแบบเรียลไทม์ที่สามารถแสดงผลการแปลข้อความการสนทนาระหว่างผู้โดยสารและพนักงานประจำสถานีชินจูกุในวันจันทร์ที่ 10 ที่ผ่านมานะครับสำหรับอุปกรณ์แปลภาษาดังกล่าวนั้นก็เป็นแผงแบบโปร่งใสที่ผู้โดยสารนั้นสามารถมองเห็นพนักงานประจำสถานีได้ แล้วก็ในขณะการสนทนาระหว่างกันก็จะถูกแปลและก็แสดงผลขึ้นเป็นข้อความแบบเรียลไทม์สามารถรองรับภาษาต่างประเทศได้ถึง 12 ภาษา ในนี้ก็รวมภาษาไทยด้วยนะครับ ภาษาจีน ภาษาอังกฤษก็มี โดยพนักงานประจำสถานีก็จะมองเห็นคำพูด หรือคำถามของผู้โดยสารที่จะปรากฏขึ้นบนแผงหน้าจอในภาษาญี่ปุ่น ขณะเดียวกันผู้โดยสารที่เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติก็จะสามารถมองเห็นคำพูดของพนักงานประจำสถานีที่ผ่านการแปลภาษาขึ้นบนจอได้นะครับ การติดตั้งอุปกรณ์ดังกล่าวก็เป็นความต้องการของบริษัทรถไฟเซบุที่ต้องการปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ที่เริ่มกลับมาเยือนญี่ปุ่นอีกครั้งนะครับ หลังจากจำนวนการท่องเที่ยวนั้นลดลงไปอย่างรวดเร็วในช่วงการระบาดของโรคโควิด -19 ทั้งนี้บริษัทรถไฟเซบุนะได้สาธิต อุปกรณ์ดังกล่าวให้กับสื่อมวลชนได้รับชมการทำงานของเครื่องแล้ว ก็เป็นการสนทนาระหว่างพนักงานประจำสถานีและก็พนักงานจากไต้หวันด้วย นี่ก็เป็นเรื่องราวการพัฒนาของทางญี่ปุ่นนะฮะเป็นเรื่องราวดีๆก็นำมาเล่าสู่กันฟัง ส่วนของบ้านเรา ก็รอรัฐบาลใหม่นะครับ รอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคนใหม่ ว่าจะมีนโยบายเกี่ยวกับระบบขนส่งสาธารณะทั้งหมดด้วยหรือเปล่า จะไปเน้นทางไหนนะต้องมาดูกัน ก็รอความว้าวนะที่รัฐบาลใหม่จะจัดสรรมาให้พวกเราได้ชมกันว่าจะมีอะไรมาว้าวมั่งเปลี่ยนแปลงอะไรมั่งนะฮะหรือจะเป็นเรื่องเดิมๆก็ไม่แน่ใจ มีอะไรก็พูดคุยกันได้นะครับในคอมเมนต์วันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยสวัสดีครับ